ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่า168 ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆ อีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ Line ID พิมพ์ @kk444 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่า168
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ @kk444 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ @kk444 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับผลในกลุ่มมาโก้ VIP นะครับ เมื่อวาน CSKA Moscow ก็เอาชนะไป 6-0 เลยนะครับ ก็บวกกันที่ 18,800 นะครับ ส่วนสเต็ปเมื่อคืนก็เสียนะครับ เข้าแค่คู่เดียว เดี๋ยวนี้เอาใหม่จัดให้เน้นๆครับผม ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเมื่อวานก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเละเทะนะครับบนโต๊ะรับประทานเรียบเลยนะครับ ทั้ง4คู่ไม่เข้าเลยนะครับ แต่ 5 วันย้อนหลังเราก็ยังบวกอยู่นะครับที่ 15,000 บาท เดี๋ยวนี้ขอแก้ตัวหน่อยฮะ แล้วก็ในกลุ่มโค้ด VIP โค้ดเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก 90% นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ KK444 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับจะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับ ที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นฟุตบอลในรายการยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับมากันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับบาเซลจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโทบอลคู่นี้เจอกันมา2ครั้งนะครับก็เสมอกันไปครั้งหนึ่งก็บาเซลเอาชนะไป 3-1 นะครับครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี 2006 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับบาเซลชนะ 2 แพ้ 3 ส่วนโทบอลยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ 4 เสมอ 1 นะครับราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่บาเซลต่อลูกครึ่งสำหรับฟอร์มนะครับก็ ส่วนใหญ่บาเซลช่วงนี้ก็เป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับฟอร์มอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยเจอโทบอลบอลยังห่างชั้นกันนะครับด้วยชื่อชั้นต่างๆวันนี้บาเซลได้เปรียบด้วยเล่นในบ้านต่อมาลูกครึ่งเนี่ยมาโก้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับด้วยชื่อชั้นต่างๆวันนี้มาโก้ขอฟันธงเจ้าบ้านดีกว่าบาเซลครับรอกินเต็มจัดไป คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของดิฟเฟเดนจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบาริบอลคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับสำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดดิฟเฟเดนชนะรวดทั้ง 5 นัดเลยนะครับส่วนมาริบอลชนะ 3 เสมอ 2 5 นัดหลังสุดก็ไม่แพ้ใครกันมาทั้งคู่เลยนะครับทั้ง 2 ทีมสำหรับราคานะครับวันนี้ก็เปิดมาที่มาริบอลต่อครึ่งควบลูกจากประสบการณ์นะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยมาริบอลกินขาดเลยนะครับสำหรับรายการนี้วันนี้มาริบอลออกไปเยือนก็จริงแต่ว่าด้วยประสบการณ์ด้วยชื่อชั้นคิดว่าวันนี้ 1 เม็ดมีแน่นอนนะครับมาโก้ขออยู่ทีมเยือนมาริบอลน่าจะโอเคกว่าครับวันนี้ขอฟันธง คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของ PAOK จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบต้าเยรูซาเล็ม PAOK จากกรีกนะครับเบต้าเยรูซาเล็มจากอิสราเอลคู่นี้เจอกันมา 2 นัดนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอกันไป 3-3 อีกนัดหนึ่งเป็น PAOK นะครับเอาชนะไป 3-1 เมื่อปี 2000 นะครับ สำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุด PAOK ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนเบต้าเยรูซาเล็มชนะ 2 แพ้ 3 สำหรับราคานะครับคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้าน PAOK ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับฟอร์มนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในการอุ่นเครื่องกันก็ดูสูสีกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์เนี่ย PAOK ก็เหนือกว่าแน่นอนนะครับเบต้าเยรูซาเล็มเนี่ยก็ไม่เคยมีประสบการณ์ระดับนี้มาก่อนนะครับก็ดูแล้ววันนี้เนี่ยเป็นรองเยอะนะครับดูแล้ววันนี้เจ้าบ้านน่าจะสบายๆนะครับ1เม็ดมาแน่นอนรอเม็ด2ได้เลยวันนี้มาโก้ขอฟันธงไปที่ PAOK ครับ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับก็จะเป็นคู่ของมาคาบี้เทลฮาฟีจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเปรตุคูฟคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดมาคาบี้เทลอาวิฟชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนโปรตุคูฟฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 เช่นกันนะครับก็ฟอร์มสูสีกันสำหรับราคานะครับวันนี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านมาคาบี้เทลฮาวิฟต่อ 1 ลูก สำหรับวันนี้นะครับทีมเยือนเปโตรคูฟเนี่ยก็ไม่ได้ลงเตะมา 2 เดือนกว่าแล้วนะครับเรื่องของความฟิตวันนี้มีปัญหาแน่นอนมาคาบี้เทลอาวิฟวันนี้ได้เปรียบได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลต่อ 1 ลูกมาโก้คิดว่าน่าจะทำได้นะครับดูแล้วเนี่ยคุณภาพของลีกต่างๆก็ดูเหนือกว่าอยู่วันนี้ 1 เม็ดไม่น่าจะพลาดครับมาโก้ขอฟันธงเจ้าบ้านมาคาบี้เทลอาวีวันนี้มีดีจัดไปครับผม ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด VIP จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @kkccc ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ